ยังลบถิ่มหมดแล้วนะ
เอฟซีจะเขียนหา
สบายดีพี่น้อง
ไอ้ตัวเก่าแท้
สบายดีเอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้อง
ลงไปแล้วมันก็เลย ลบทิ้งแบบพักไปดูครับ
อ่าพา หมอบ้านนอกไปนั่นพี่น้อง
ค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ค่ะอียังเกาะนะเธอ
ไป ผ่าตัดบ่
ไปผ่าตัด
ค่ะยังนี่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 
เรื่องในหัวเพิ่นอะไร
อืมเดี๋ยวจะเพิ่นเบิ่ง
ในหัวนี่
จะมาเป็นอียังหมูเลย
ผมผมดูอยู่
มันเป็นก้อน
สบายดีพี่น้อง
เอ้ยเกาเหลาพี่น้อง
ไขมันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปหากำลังใจมองมันนอกพี่น้อง
อ่า
เป็นก้อนเป็นไขมันในหัวน่ะ
อ๋อ
ปีกว่าแล้ว
พี่น้องพาไป
สวัสดีพี่น้อง
รถเพิ่น
นี่กองหนาคือเห็นแต่เจ้าได้กองหนา
อืม ไปรถใหญ่เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
สวัสดีสวัสดี
จะพาไป
กองหนาคือเห็นแต่เจ้ากองหลังคือเห็นแต่ข่อย
อันเบิ่งจักโมงค่ะสิฮอดเอาอันนี้กำลังออกจากบ้าน
จังว่า จะจักโมงประมาณเก้าโมงเก้าโมง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละผม
ทางกับขี่ได้เนาะทาง
ปลายเนาะ
ทางขี่ไล่
ขี่ได้
ทางขี่ไล่พี่น้องเอ้ย
ฝนก็ตกเมื่อคืนเนาะ
เออเนาะกับคอยไปคอยมาไปน้องเอ้ยใจเย็นๆเพิ่นว่า
อืม
มาสิ่งกับสิ่ง ใจเย็นๆเด้อ
ใจเย็นๆสิ่งกับสิ่ง
อ๋อข้างหน้านั้นมันยังอะไร
เพื่อนในทาง
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อนบ้านเออ
บนทางบนทาง
ข้างหน้า
ทางยากฝนตกเมื่อวานนี่พี่น้อง
ทาง ลำบากอะไรเนาะ
ให้มาบ้านนอกเลยจับให้
ได้มั้งจ้า
ฝนตกแล้วเป็น
จับไอ้ชื่อ
เบิ่งพี่น้องคนทางพี่น้อง
ความลำบาก
ลำบากหลายพุ่นน่ะสังเกตกล้องเลยนะแลนขึ้นแลนลงเลย คนทางบ้านเฮาพี่น้องเพื่อสิฮอดห้องหมอนี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งพุ่นแหละพี่น้อง
โอ้ควายเนี่ยสองสมอง
เพิ่อบ่ฮอดซ้ำอ่ะ
อืม
คนเจ็บมันละเมนสลบไปเลย
คนเกิดลูกก็แม่นคลอดก่อนนะ อันเจ็บท้องเกิดลูกนะ
อืม
ปากคนคุณหมอ
เป็นขาตั้งกล้องให้เบานั่นพี่น้อง สังเกตทาง
ใกล้สิฮอดทางดันไปแล้วเนาะ
เออใกล้สิฮอดเลยประมาณกิโลหนึ่ง
อืม แปดกิโลเลยเนาะ
อ่าแปดกิโลออกมาเลย
แต่คนแต่ทางอย่างเข้าบ้านหรอ
อ่าน้องนุเคียนเข้ามาแปดกิโล
เออแปดกิโล
แปดหลัก
โอ้ กะ
มาทางแต่แก้งกอไปห้าเมืองสวนปูยางเรียบร้อยหมดแล้วนะ
เออ
ท่านว่าไงว่าแปดลักนี่มันกะบ้านหินบ้านเฮาได้เจ็ดลัก
เออประมาณนั้นก็เบิ้งเบิ้ง
ประมาณนั้นอันนี้แปด ลื่นกันประมาณลักเดียวเนาะกับมันตัวนั้นมันทางทางสับไปเนาะ
เดินกัน ตัวน่ะไข่กว่าเด้
ลักเดียวตัวนั้นนะ
ทางงามอันนี้มันทางสีหลายเด้
ทางงาม
เปลี่ยนภาษาน้อยหนึ่ง
ทางสับ
เปลี่ยนภาษาปากว่าน้อยหนึ่งพี่น้อง
อืม ทางสับพี่น้องเอ้ย
ไปเอา
แปลเอาเด้อคันบ่ฮู้อ่ะ
สาวผู้ไทยบ่
อ่า
อาไทย
ได้
อืม
สังเกตคักๆทางพี่น้อง แดงอ่องต่องเลย
เอาทางนี้กับบ่งามเนาะ
บางงานตั้งแต่นักข่าวท่านน่ะ
มีแต่เขาหยอดบ่
จนซุกแล้วบ่
แคบให้หน้านี่พี่น้องอ่ะ
หยอดนะ
เขาเขียว
ต้องทางทางมีแต่เขาเรื่องสิ
สองฝากทางไม่แต่เขาเขาซุกเลยพี่น้องไอ้ท่านนี่กัน
เรื่อง แม่นบ่ว่าเขาสุกบ่นั่นน่ะ
เขาซุกเลยพี่น้อง
บ่แม่นบ่แม่นติเนาะบ่แม่น
หอดทางงามเลยพี่น้อง
อืม ในใครจะได้แบบนี้เนาะ
ซัมซีแลนด์วันนี้หอดทางงามแล้วพี่น้องเออขับมา
แต่บ้านเฮาเป็นแบบนี้เด้เนาะ
เออ
ในเมืองพี่น้องเนี่ย
ไปแน่บ้าน
ในใครอยู่แบบนี้เนาะ
ทางงามเลยพี่น้องมาแล้ว เรียบครับ
คือสิรอห้องเติมไปเนาะ
เพื่อจะได้ได้บ่
เราเพิ่งเติม
สิได้เดี๋ยวนี้
เป็นยังอีกเฮิง
ทำงานได้บ่
อร่อยรอจะมารุ่นลูกรุ่นล่างจะได้หรือบ่
ยังอีกโดนบ่
รุ่นคิงข้ามถูกจัก
บ้านเหรอคะได้
คิงคำเป็นแม่เฒ่าคนละ
แผนเข้ากับเซนนี่นี่เขาจะผู้ขันนี่ แผนผู้ใส่เคลื่อนหินเด้ คันแผนของรัฐบาลแล้วมันบ่ยาก ขี่ทางงามกับมวนพี่น้อง บ่ตาลายปานใด เอาทางงามจะเราเขารักษากับทางกีฬาอีกโอ้ยทางกีฬาอีกแล้วจัง
เขาเนาะคุณเด้น่ารักเด้ว่ะ
หมดทางนั่นแหละพี่น้อง หมดทางขี่ไล่แล้วบ้านนี้เนาะจักทางไหนเนาะนี่
เป็นได้อยู่ละผ่านนั่น
บ่าวนั่นมึงเคย
ผู้
ยัง
ไปบ่
ติดตามความผ่านมาเพื่อมีเกิน
บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ทางแรกว่ะ
มีเกินขัน
เจ๊ก็เรามันก็เมารถจะได้พี่น้องเอ้ย
แต่เมื่อกี้น้อย
เมารอดแล้วพี่น้องเริ่มเม่นแล้ว
บ้าน
โซเฟอร์บ่นิ่งพี่น้อง
กล้องสั้นก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องทางยาก
โซเฟอร์บ่นิ่งคนเมาเลยพี่น้องเอ้ย
กล้อง เออ กล้องสีสั้นๆแน่เนาะ
เออ โซเฟอร์คืออ่ะเอออ่ะ
อดทนเบิ่งไป
อ่า
บ่นิ่ง
ก่อน
อ่า อดทนเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ทางยากเลยพี่น้องบ้านนี้
โซเฟอร์บ่นิ่งเพิ่นก็เมาแล้วพี่น้องเอ้ยเปิดกระจกออกให้ลมเขาอือใช่
ยาวๆแล้ว
ยังไง
พี่น้องเบิ่งทางก่อนบ้านนี้
อ่าถ่ายคลิปมาได้แล้ว
อ่าเบิ่งทางเด้อ
นี่บริการสุดพี่น้องเบิ่งทางหน้าก็แป๊บนึงเบิ่งธรรมชาติก่อน
ว่ามาเนี่ยทางหน้าว่า อ่า
ให้เพิ่นเบิ่งเบิด
ขางต้องขางทางเนาะ
อืม มื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้
ในเคลียร์บางทหารนะเนาะ
นี่คือจะห้องบ้านยัง
ทหารญี่ปุ่นนั่นน่ะ บ้าน
แต่ก็ไม่ได้เนาะ
เนาะ
เดี๋ยววันนั้นจะ
เขาหน่อยนะเจ้า
หมอบ้านนอกเพิ่นถ่ายให้พี่น้อง ถ่ายกล้องหน้าให้เนาะ
ขับรถไปกับเงานอน
เอาอีกแล้วพี่น้องเป็นมือขาตั้งกล้องอะไรพี่น้อง ทางขี่ไล่พี่น้องได้ล่ะสังเกตรถไปก่อนพี่น้อง คันไปก่อนกับกึบกับกึบกับแล้วพี่น้องคุณ
ต้นเต่าคานบ่
อืม แห้งเลย
มือแรกในยานอนบ่ตื่นเด้อเจ็บแอวพี่น้อง คันบ่าวนั่นเจ็บจากเราสิเจ็บแอวหย่อนยังแล้วแต่ว่า บ่แม่นยันบ่แม่นเจ็บหย่อนขี่รถดอกแต่ ว่ายังน้อยยังหนุ่มเลย
ห้ามรถห้ามรถ
ป้ายห้ามรถนักผ่าน
เออทางยากเลยเนาะมันยาก
นะ ทางยากพี่น้อง
เออ มันเห่ารถเบาใครแล้ว
อืม
มันมีนะบ่มีครัวด้วยเนาะ
อืมได้โคท่าน
ครัวนั่นนี่นะ อาสลิงติดไฟเสียงสีกระซิบติดไฟกระพริบพี่น้อง ยิบยับยิบยับ
ลืมหมดจังหั่นเนาะ เราลืม
ทางพี่น้องอุ้ยตาลายพี่น้องอดเบิ่งเอาได้พี่น้อง อดซาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง โอ้ตาลาย เป็นน้ำมันหนทางมาเป็นน้ำรถมาเป็นน้ำกล่องหรอกพี่น้อง หวยหมากบ้าก็แสดงว่าบ้านหมากบ้าเนี่ย
ว่า
โอ้โหว่า
อ่าหวยหมากบ้า อาเซนาบ้านอันนี้บ้านหมากบ้า
อืม
เขาครัวพี่น้องครัวเล็กพี่น้อง อู้ยคืนนี้ฝนตก
กระตุก อันนี้กระตุกคือกันแน่นอนจังกัน
ทางกับเปื้อนพี่น้อง
เออต้นแข็งโอ้ยเลิกๆเลยนี่เนาะ
เลิกไปนี่
เลิกกันแล้ว
เลิกๆเลยเหมือนตอนนี้เนาะ
เหี่ยว
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยหัวสั่นหัวคอน
อดสาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าสัตว์หัวคอน
บ่ได้เป็นวินก็ซื้อยาดมมาดมแล้วพี่น้อง
อ่า
เงียบไปดอกเจ๊ก็แล้วเงียบแล้ว <laughs> นิ่งแล้วตอนนี้
มันลิด
นิ่งแล้ว
เมาแล้วพี่น้องเมารถนะ
มาหย่อนทางนั่นแหละ
อืม
บ้านมองนี่เต็ก แล้ววิบากเลย มาแลนเล่นท่านี่
คือรถจันทร์ลง
เราขายเนาะ
เบียด
คือคือการขี่สีฟ้าบ่
เราขาย
เบียดหรือว่า
บอกเราขายเราขาย
สีขาวคนไหน
เออเราขายแล้วซื้อใหม่
เออ
แม่นบอก
แต่ว่าเราเห็ดสีใหม่บ่วะ
เก้าเออสี่เก้าหนึ่งศูนย์แม่น
เออก็ซื้อ
คันนี้
อืม
ก็ซื้อมาเขต้นี่บ่
โอ
เราขายแล้วซื้อใหม่สีฟ้า
ขายแสนสี่
โอ้แสนสี่บ่
มาพยังมาเห็นอีกอยู่
แถวบ้านหน่อย
ปาดอึ๊บพี่น้องโอ้ย
ป้ามันมีทางหลีกเลยตัวนี้
มันไม่ทางหลีกเลยตรงๆเลย
ปีกบ่ได้พี่น้องพูด
โอ้โห
ลายตาตาลาย บาดปลานะพี่น้อง
ท่าน
ออกบ้านไหน
มันคำน้อยและ
คำหน่อยได้เลย
คำน้อยนั่น
เขตคำน้อยแล้วเนี่ย
หายนอกพนักแขมทางหายนั่นหายนี่ได้บ้านนั่นนี่นะ
อืม แม่นแหละ
อุดมสมบูรณ์เด้อเขาเนี่ย
ป้าพี่น้องผู้เบิ่งเบิ่งพี่น้องผู้เป็นยัง
ธรรมศาสตร์ดีงาม
ยามเฮ็ดกัน
บ่ได้พากันไปเที่ยวได้หมดเลยพี่น้องพากันไปโรงพยาบาลพี่น้อง
เห็ดแดงเห็ดเรือพร้อม
อันนี้ตลาด ขายเห็ดพี่น้อง มานั่นคือเงียบแท้
อืมให้หมอบ้านนอกเพิ่นเป็นตากล้องให้พี่น้อง
อ่าเป็นค้าตั้งกล้องให้บ่าวนั่นพี่น้อง
ปล่อยเพิ่นเอ่อเพิ่นถ่ายอยู่
เพิ่นจากเบิ่งให้เบิ่งทางขี่ไล่ๆนี่พี่น้อง
หน้ารถเนาะ เออ
โอ้ย
โอ้
โอ้ สังเกตรถพี่น้อง
จะเพิ่นขายยัง
ถ้าเพิ่นขายหยัง
เด็ก
แม่นหมดอ่ะ
คาราบาว
ขายหมักโอ้ขายเห็ดพี่น้อง
อ๋อเฮ็ด เฮ็ด
นี่ โอ้มากับบ่จักหลีกรถเลย
โอ้ยหมาเนาะน้อยปังแล้วไก่เห็นเนาะซองครับโตมาตึ้งเลย
เรียบร้อย
เอารถบ่
บ่มันเต้นต่ำลงพื้นมันเลี้ยวกำลังเราบ่เห็น
เลข
แต่มันมันเลี้ยวกำลังกับบ่เห็นเราคิดว่าเรียบร้อยแล้ว
มักนะผู้มักซื้อมักซื้อ
แสดงแสดงว่ารอด
แต่จริงอะอยู่อยู่แคมทางผู้ใด
เต็นมาใส่
พอรถมาหอดแล้วก็แล่นแป๊ดเข้ามาก็ตึ้งบัดเลี้ยวหาเราบ่เห็นแต่มันต่ำมันทั้งพื้นนะใช่ไหม
ก็ได้ดอกโบนี่เนาะ
เมื่อไหร่ว่าจัง
วันอังพุธ
พุธ พุธวันพุธมันนี่
พุธมืดมือ เป็นน้องสาพี่น้องอันนี้
เนี่ยทางเอามาทำไมเนาะ
น้องสาอยู่กลางทางเออนี่แหละ
บ้านแม่มอนมันนอกนะพี่น้องแม่แม่
สิบแปดปีแล้วบริมาหาแม่พี่น้องในบ้านหลังเนี่ย
แม่ฮัก
แม่หัก
อยู่ดีมั้
จัก
เออบ้าน
จักเป็นหรือตายบ่จักเลย
อาม่าตะกี้แต่คนมาเพิ่งหัดอาม่าตะกี้แต่ยังหน่อย
เอาสิแวบ้านนี่ สุดท้ายบ่มีของฝากบ่แวซับ
มีจื้อแล้วเหินกันแล้วก็เข้าไป
จื้อจื้อ
จื้อ
จื้อคือการจื้อแม่นั่นก็จื้อ
มากกับจีเวนเนี่ย
แต่แต่พอนั้นสงสัยมีเห็นสงสัยมีหยังแล้วก็นะ
เฮ็ดมันลายนะ
เฮ็ดไข่นะบ่
หลายเอา
แม่นบ่เฮ็ดไผ
เออ
เฮ็ดไข่เดี๋ยวพวกเขา
แม่
แต่แม่ได้เฮ็ดไห้
เออ
ตะกี้นั้น
เราก็ว่า
มาแวนั่นเราเงินหายไป
เนาะ
หายดูหายแล้วบ่แว
ไหนแว่มีขนาด
ตื่นมายังมื้อเช้าแล้วไปขายเครื่องขายยังอยู่สวรรค์พุ่นได้แล้วนะขี่สายทางขึ้น เราคนน้อยๆเนาะเราแข็งแห้งได้ตะกี้เนาะ เด็กน้อยอันกระป๊อกกระแป๊กคำข้าวบอกก๊อตนั่นของสายใหญ่เถามาแล้วเดี๋ยวนี้
ได้ลูกได้เมีย
อืม สิแวกับบ่พอได้แว
แต่ผู้ผู้ยังคือเก่านะนะฮะเห็นอยู่มือนะ เอาเป็นต้นไม้ใหญ่นะฮะใหญ่ๆนะฮะนะเด่นนะตะกี้เขาตัดแต่วันนี้เป็นกกขึ้นเองเด่น
อ่ะ อ่ะ เพื่อนนั้น
จังน้อยอันจังน้อย ดังเดิม
เด้พี่พี่ลังพี่คือว่า เห็นบ่วะ ต้องมาจีบครับขึ้นตอนหนาพี่คือสิมัน
ว่าอีก
ลังสีนี่นี่นั่นนี่แล้วเนี่ย ที่ก็เราเพิ่นมีพี่น้องท่านนี่นะพี่น้อง นี่นี่ลังนี่แหละนี่คือว่าคือว่าลังนี่แหละคือว่า
เออพี่น้องผมบ่
อ่าพี่น้องเพิ่น ลังนั่นแหละ
ลุง
ที่เกาเหลาเพิ่นมีพี่น้องทั้งพี่ได้พี่น้อง
มีแหงไรแหงบัดเนี่ย
แต่บ่ฮู้จัก
แต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮือนอยู่ในไสฮักก็เห็นมื้อนี้
อ๋อบ้านคำ